สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านนะฮะ วันนี้มาพบกับช่อง Y and P ชวนชมแนววินเทจนะครับ ทางช่องเราก็จะมีการนำเสนอ เกี่ยวกับ ชวนชมนะฮะ วันนี้ผมก็มีชวนชมมานำเสนอให้ ท่านผู้ชมทางบ้านหนึ่งต้นนะครับเป็น สายพันธุ์เพชรบ้านนานะฮะ ต้นนี้ผมได้ทำการถอนขึ้นมานะฮะแล้วก็ หลังจากที่เราถอนขึ้นมาแล้วเราจะต้องควรทำยังไงต่อไปนะครับ อันดับแรกครับก็คือการ ริดใบออกทั้งหมดนะครับ หลังจากที่เราถอนมาแล้วมาแล้วนะครับก็ควรที่จะริดใบนะฮะ ให้หมดเลยนะครับเพื่อลดลดการคายน้ำนะครับ แล้วก็พอเราริดใบเสร็จนะครับก็จะมา จัดแต่งรากนะครับก็คือคัดรากทิ้งนะครับรากเส้นไหนที่เราไม่ต้องการแล้วตัดทิ้งไปเลยครับ แล้วก็ทิ้งไว้ จนกว่าแผลจะหายดีนะฮะ บางท่านก็อาจจะเดือนหนึ่งหรือว่าสิบห้าวันก็สามารถปลูกได้เลยแต่ต้นต้นนี้ มันต้องมีการดัดรากเยอะครับเพราะว่ารากเขา ค่อนข้างเส้นใหญ่นะฮะอย่างเส้นเล็กๆเนี้ยมันสามารถดัดได้เลยก็ ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าอย่างเส้นใหญ่ๆแบบนี้มันดัดไม่ได้ใช่ไหมครับเราก็ต้องทิ้งไว้เขาอ่อนตัว ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งเดือนขึ้นไปครับแล้วแต่ครับพอรากมันอ่อนตัวเราก็สามารถดัด ดัดได้แล้วก็กดลงหรือว่า เราจะดัดให้ตรงโดตรงมาอย่างนี้ก็ได้นะฮะ อ่า แล้วก็ ช่วยรักษาแผลเขาด้วยนะครับว่าทำยังไงไม่ไม่ให้แผลเขา เน่า ก็คือมันต้อง ปล่อยให้แห้ง แล้วก็ บางท่านก็จะมี ยาทานะครับหรือจะเป็นปูนแดงก็ได้นะครับแล้วก็กาวร้อนนะครับ เดี๋ยวรับชมกันเลยนะครับขอบคุณครับ วิธีเราก็ตัด ใบครับตัดให้ ให้หมดเลยนะครับทั้งต้นนะครับอย่าเหลือนะฮะ เพื่อลดการคายน้ำ อาจจะมีเสียงเข้านิดนึงนะครับเพราะว่าพอดี ทางด้านเขามีการก่อสร้าง นะฮะมีจะขึ้นโครงหลังคานะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะฮะ ตัดไปเลยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องปล่อยเขาไว้ หลายเดือนอยู่นะฮะ อย่างไม้ใหญ่มันก็ ค่อนข้าง มีพื้นที่ในการตัดเยอะครับแต่ถ้าไม้เล็กเราก็ต้อง คอยระมัดระวังว่าจะโดนกิ่งหรือเปล่านะแต่อย่างไม้ใหญ่เขาจะมีช่องไฟ แต่มันก็จะยากลำบากของที่เวลาเราเคลื่อนย้าย นะฮะถ้าสถานที่เราไม่ไม่เอื้อมหน่วยมันก็จะทำยากครับ แต่อันนี้ผมทำคนเดียวเองทั้งหมดนะฮะ ไม่มีใครช่วยนะครับ ถือกล้องมือนึงมันก็จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ นี่ไม้ก็จะมีการติดติดตาดอกตีดอกนะฮะ แต่ผมต้องถอนแล้วเพราะไม้มันแช่มานานนะครับปีกว่าแล้วครับ เวลาถอนแล้วก็ถอนขึ้นมาแล้วก็ล้างรากให้เอี่ยมนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปเราอาจจะมี การทำรากให้ดูนะฮะ เราก็จะมีคลิปปลูก ต่อไป เรื่อยๆครับ ตรงนี้ก็ยังงบน้อยอยู่ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายนะฮะ อาจจะแจ่มบ้างไม่แจ่มบ้างก็ต้องขออภัยนะฮะ แต่อย่างเพชรบ้านนาเขาถ้าเราไม่ตัดได้ไหมได้ครับ ถ้าเราไม่ตัดมันก็สามารถสะบัดใบทิ้งเองได้นะครับใบมันจะเหลืองแต่เราก็ต้องมาคอยช่วยเด็ดเขาออก
ตัวท้าย
แต่เราตัดดีกว่าครับเพราะว่าเพื่อที่จะ เอาไว้ได้นานๆนะฮะ
นี่สุดท้ายมานี่ นี่ นี่ นี่ก็ใช่นี่ นี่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 หยิบนี่ไปเลย นี่ นี่ วัดที่ไหนวัด กันกันโดนบด วัดที่ ระวังบาดมือ เอ๊ะโจ้ นี่มือ
ก็ลองดูนะครับการทำไม้สไตล์
ไปเลย
วินเทจนะฮะก็ลองดูครับว่า
ป้า
เป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ไหมครับ
บอกเจ้าใหญ่อีกนี่ที่ผมถือนี่ เอาใหญ่เจ้าใหญ่อีกก็ลูกซอง
ต้นนี้ก็ไม้ถูกตัดทดมาหนึ่งมีดนะครับ ก็ไม้เพิ่งแตกพุ่มมา ได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็เอามา ถอนทำราก เพื่อที่จะสร้างพุ่มให้เขาใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ต้องใช้ระยะเวลา
ขัดอีกแล้ว ได้สักอันยัง ต้องตั้งใจขัดอันไหนให้สำเร็จเลย ขัดอันไหนสำเร็จเลยให้ห้าร้อย ขัดโน่นขัดนี่ให้สิบบาท ผมไม่เสร็จสักอัน
แต่บ้านนานะครับ มัน มีคุณลักษณะดีตรงที่ไม้เราไม่ต้องเข้าลวดนะครับ มันก็สามารถแตกพุ่มได้นะฮะ แต่เราต้องคอยดึงกิ่งคัดกิ่งที่ตำแหน่งมันไม่ดีนะฮะ เอาออกนะครับ เพื่อที่จะเวลากิ่งเขา เวลาเราดึงออกมาเนี่ย เขาจะได้เป็นพุ่มกลมสวยๆนะครับ ครับก็ ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอ จบ แต่เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดใบก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว มีมีการทำรากขึ้นมาเดี๋ยวผมจะ มาลงคลิปให้ดูใหม่นะครับครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ